สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง I am Moss นะครับสำหรับคลิปนี้นะผมก็จะมารีวิวปัตตาเลี่ยนนะครับ vgr V030 นะครับที่สั่งมานะครับจะลองตัดทรงนักเรียนนะครับขอบคุณนายแบบนะครับน้องไอ้น้ำนะครับเป็นนายแบบตัดทรงนักเรียนตลอดเลยนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะลองตัดให้ดูนะครับ
เสียงมันบอก โอ้
นี่นะครับ คือ ตัดเกลี้ยงมากนะครับผู้ชมครับ แต่ตัวนี้จะละเอียดมากนะครับมันค่อนข้างที่จะละเอียดนะครับเวลาตัดออกมามันจะทำให้ ตัดเกลี้ยงมากนะครับแล้วจะเป็นขอบบริเวณตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาลองลบอีกทีหนึ่ง นะครับ เห็นไหมครับเกลี้ยงมาก ครับ นี้ผมจะให้ดูนะครับมาจากโรงงานเลย เป็น 0.0 นี่ครับเรามาดู นะฮะเกลี้ยงนะเกลี้ยงมากนะครับเหมือน พระบวชเลยนะครับนะมันจะเกลี้ยงกว่า ปัตตาเลียนที่เราใช้ปกตินะครับ เห็นไหมครับด้านหลังตรงนี้เหมือนเนนเลยนะครับ